สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนพลอยนพเก้า พลอยสตาร์ รูปดอกไม้ ประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้ตามตำรา หยกพม่า ทับทิมสตาร์พม่า นิหร่าพม่า และเพชรกุหลาบรวม เจ็ด เม็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนักรวม เจ็ดจุดสี่ห้า กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบหกจุดห้า ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ช่วงอาทิตย์นี้หรืออาจจะรวมถึงอาทิตย์หน้านะครับ อาจจะมีการอัปเดตสินค้าน้อยลงหน่อยนะครับ เนื่องจากห้างสรรพสินค้าห้างร้านต่างๆนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ สถานการณ์ยังไม่กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ เข้าเรื่องสินค้านะครับ วงนี้นะครับ รวมของดีไว้หลายอย่างมากครับ เริ่มต้นนะครับ คือพลอยนพเก้าแท้ตามตำรามาครบหมดนะครับ ทั้ง เก้า เม็ดนะครับ ประกอบด้วยเพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน ไพลิน มุกดาหาร เพทาย และไพฑูรย์ครับ ส่วนเม็ดตรงกลางนะครับ เป็นทับทิมพม่านะครับ เม็ดนี้เป็นพลอยสตาร์ครับ มีสตาร์สวยงามครับ เม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ประดับด้วยยี่หร่าพม่านะครับ ยี่หร่าพม่า หรือว่านิหร่าพม่านะครับ เป็นหนึ่งใน lucky stone นะครับ ส่วนเม็ดนี้นะครับ ก็เป็นพลอยสตาร์อีกเหมือนกันครับ เป็นมุกนาหารนะครับ สวยงามครับ สตาร์สวยงามชัดเจนครับ ส่วนเม็ดด้านล่างนะครับ เป็นทับทิมพม่านะครับ เม็ดนี้สตาร์อีกแล้วนะครับ สวยงามชัดเจนครับ มีสตาร์เล่นกับแสงไฟครับ วงนี้นะครับ อัดรวมแต่ของดีๆมาให้เต็มวงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ สีเขียวนี้นะครับ เป็นหยกพม่า เป็นเจไดไทเอ เป็นหยกที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนะครับ ไม่ผ่านการย้อมสีครับ ส่วนด้านล่างเป็นเพชรครับ เป็นเพชรเหลี่ยมกุหลาบนะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีทุกเม็ดครับ มีด้วยกันเจ็ดเม็ดนะครับ เจ็ดตังเป็นเม็ดเพชรไม่ใหญ่นะครับ มีด้วยกันสองด้านครับ ให้ดูด้านก้นแหวนครับ สวยงามดีหมดครับ แหวนวงนี้ตัวเรือนนะครับ เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัวเรือนทั้งเรือนนะครับ เจ็ดจุดสี่ห้า กรัมครับ สามารถชุบล้างทำใหม่ได้นะครับ ไม่ชอบ yellow gold ชุบ white gold ได้ยินดีให้บริการครับ เพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับ เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ชมนะครับ ไซส์แหวนไม่พอดีกับนิ้วผมนะครับ อาจจะดูแล้วหลวมๆบ้างนะครับ แต่โดยรวมนะครับ เข้ารูปกับตัวนิ้วสวยงามดีครับ เป็นพลอยมีมูลค่าทุกเม็ดนะครับ และรวมถึงนพคุณจากพลอยนพเก้านะครับ ถือว่าเป็นแหวนมงคลมากนะครับ มีแต่พลอยมงคลนะครับ วงนี้สวยงามแน่นอนครับ ดีไซน์แหวนเป็นรูปดอกไม้สวยงามน่ารักดีครับ มาพร้อมใบเซอร์นะครับ เป็นใบเซอร์ของ เอส จี แอล นะครับ เป็นแลบมาตรฐานสากลเชื่อถือได้แน่นอนครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ เป็นพลอยธรรมชาติหมดทุกเม็ดนะครับ จะเซอร์เฉพาะเม็ดที่มีราคาแพงมากที่สุดนะครับ มีนิหร่าพม่านะครับ เป็นพลอยดิบ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นสตาร์นะครับ ทับทิมสตาร์พม่า เป็นพลอยดิบเหมือนกันครับ แล้วก็หยกเจได type A ครับ ของแท้หมดทั้งวงนะครับ แลบนี้แลบสากลเชื่อถือได้แน่นอนครับ เป็นพลอยดิบนะครับ เบอร์สองเบอร์สามครับ ถ้าพี่ๆมองหาแลบสากลอยู่นะครับ เช็คเพชรเช็คพลอยนะครับ ที่เชื่อถือได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แนะนำแลบนี้ครับ และมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานพลอยนพเก้า งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ พร้อมเงื่อนไขซื้อขายและแลกเปลี่ยนคืนนะครับ ใช้งานหมดแล้วขายคืนได้เป็นชิ้นใหม่ได้หมดครับ วงนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ขอมัดจำไม่แค่ สามพัน บาทนะครับ จะเก็บสินค้าไว้ให้จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ อาจจะเลื่อนไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่ปกตินะครับ สามารถสั่งออนไลน์ได้ตามปกตินะครับ สินค้าทุกชิ้นส่งออนไลน์นะครับ มีวงเงินรับประกันคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้าสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ และขอให้พี่ๆปลอดภัยกันทุกคนครับ ขอบพระคุณครับ